ทีนี้คำว่าเห็นเห็นเห็น เป็นการ เห็นสองชนิดเห็นในทางภาษาคน เห็นด้วยตาเห็นด้วยตา ถ้าเป็นภาษาธรรม เห็นด้วยความรู้สึกคือรู้สึกอยู่ภายในอย่างไรนั่นเรียกว่าเห็น ไม่ใช่ดูด้วยตา ดูด้วยตาเห็นน้อยมาก นั่นแหละเห็นด้วยปัญญาวิปัสสนา คือเห็นอนิจจังเห็นทุกขังเห็นอนัตตาด้วยปัญญาด้วยวิปัสสนานี่เรียกว่าเห็นในภาษาธรรม เราไม่อาจจะเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาโดยลูกตา แต่จะเห็นด้วยความรู้สึกในทางจิตใจที่ประผ่านเข้าไปในทางจิตใจ เห็นชัดในความเปลี่ยนแปลงความทนทุกข์ทรมานในความเป็นอนัตตา อย่างนี้ก็เรียกว่าเห็นด้วย ความรู้สึกในภายในเป็นการเห็นด้วยปัญญาเป็นการเห็นของปัญญา ทีนี้ก็มาถึงคำว่าศรัทธาศรัทธา